เป็นยังไง
อืมแซ่บรสชาติเหมือนส้มตำ
เออแต่ไม่เคยกินแบบนี้
ไม่ค่อยกิน
ต้
ไม่ค่อยรู้
องเป็นเกาหลีที่มีเมียเป็นคนอีสาน
<laughs> ชอบไหม
แซ่บมาก
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
AJ Family ค่ะ วันนี้นะคะก็ยังอยู่บ้านนะคะ เราก็เลยต้องเข้าครัวเนาะ วันนี้อลิสอยากกินแบบแซ่บๆอ่ะ
ก็อาหารเกาหลีไหม
อาหารเกาหลีเบื่อแล้ว ต้องเป็นอาหารอีสาน
ไม่เบื่อ
วันนี้นะคะอลิสก็จะทำซั่วข้าวปุ้น
ว้าว
ใส่ปลาร้าครักๆแต่ว่าโอป้าจินยังไม่เคยกิน เดี๋ยวจะให้โอป้าจินลองกินว่า <laughs> โอเคไหมผ่านไหม skill การกินปลาร้าของโอป้าเนี่ย up level ขึ้นหรือยังนะคะ เพราะว่าตอนนี้โอป้าเริ่มกินปลาร้าได้นิดหน่อยแล้วใช่ไหม แต่ว่าไม่รู้ว่าเมนูนี้โอป้าจะโอเคหรือเปล่า แต่สำหรับเราโอเคค่ะ <laughs> สำหรับสาวๆหลายๆคนเราก็คิดว่าโอเคอ่ะเดี๋ยวอย่างนั้นเราก็ไปทำเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องตำพริกก่อน ตำพริกกระเทียม หอมแดงนะคะ ใส่ไปหลายๆค่ะ ช่วงนี้โควิดเราต้องกินหอมเยอะๆนะคะ ต่อไปก็ตำนะคะ แสบตามาก ตำหอมแสบตามากเลยค่ะ ทุกคน
มีกำลังใจนั่งดูอยู่นะคะ นั่งให้กำลังใจมัมนะคะ
นี่เสร็จไหม
แสบตาไหมลูก
เสร็จไหม
อย่ามาใกล้นะคะ เดี๋ยวแสบตานะคะ
โอเค ก็ตำแหลกประมาณนี้นะคะ
โอเค หลังจากที่เรา ตำ เครื่องต่างๆนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาเครื่องเทลงไปค่ะ ควัดให้หมดนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ
เราก็จะทำน้ำ
ยำกันนะคะต่อไปเราก็จะใส่น้ำปลาร้าของน้องพิมรี่พายนะคะ นี่ เรากินจนจะหมดขวดแล้วเห็นปะ ครึ่งหนึ่งแล้ว เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเค็ม มันก็นัวดีอะไรอย่างงี้ ใส่เข้าไปค่ะ กลิ่นปลาร้า หอมมาก ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะน้ำตาลทรายแดง เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะที่เราใส่ ผงนัวจักหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ส่วนเดียวกับพ่อแล้ว ของแซ่บ มะนาวจักหน่อย
บีบใช่ไหมบีบ
ใช่ บีบมะนาว อุ้ยมะนาวไม่ค่อยมีน้ำเลย โอป้าบีบซีนี่พลังเยอะอะ เป็นไง บีบยากเนาะ
ทำไม หายใจ
น้ำลายแตก <laughs> บีบมะนาวแล้วน้ำลายแตกอ่ะ <laughs> บีบยากใช่ไหม อันนี้ได้อยู่ <laughs> ใช้พลังอย่างมากในการบีบมะนาวอันนี้คือขนมจีนนะคะนางเอกของเรานะคะใส่เข้าไปอ่ะเดี๋ยวคนนี้ก่อนให้มันคลุกเคล้าก่อน อ่ะใส่ขนมจีนเข้าไปค่ะอุ้ยหอมอ่ะหอมมากใส่ขนมจีนเข้าไปค่ะ นางเอกของเรานะคะ แล้วก็ใส่น้ำร้อน นะคะมันจะได้ไม่เข้มข้นเกินมันจะได้แบบไม่ครักเกินแล้วเส้นขนมจีนมันจะได้แบบนุ่มฟูละมุนนะคะ โอเค เราก็จัดจานนะคะ มีแรดิชนะคะวันนี้แตงกวาด้วยจ้า เทลงไปจ้า
เริ่มชิมเลยครับป้า เป็นยังไง
อืมแซ่บ
แซ่บไม่เหม็น
ไม่เหม็น
ปลาร้านี้ไม่ค่อยเหม็น
อันนี้เรียกอะไรนะ
ซั่วข้าวปุ้น
ซั่วข้าวปุ้นกับ
ใช่
อันนี้ไข่ทอดใช่ไหม
ไก่ทอด
อ๋ออร่อย
อร่อยมาก
plus plus
นี่นะคะแรดิช กัดเข้าไป
อืม
เข้ากันใช่ไหมส้มตำกับไก่ทอดเข้ากันดีนะโอป้ารู้ไหม
อันนี้เหมือน
เหมือนส้มตำแหละ
รสชาติเหมือนส้มตำ
ซั่วข้าวปุ้นกับไก่ทอดอ่ะเข้ากันดีเวลากินส้มตำอ่ะต้องมีไก่ทอดหรือว่าไก่ย่างอะไรแบบนี้คนไทยอ่ะ
อืม อืม อืม
อร่อย
อืม เพราะว่า คนเกาหลีมาเที่ยวเมืองไทยแต่ก็เขารู้จักอาหารไทยประมาณส้มตำไทย แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
แล้วก็ ต้มยำกุ้งหรือ ซุปเปอร์ผงกะหรี่
ปูผัดผงกะหรี่
เอาแบบนี้
แต่ไม่เคยกินแบบนี้
ไม่ค่อยกิน
ต้อง
ไม่ค่อยรู้
เป็นเกาหลีที่มีเมียเป็นคนอีสาน
อืม
จะรู้ <laughs> แต่ถ้าเป็นเกาหลีที่แบบเป็นนักท่องเที่ยวทั่วไป
อืม
ไม่รู้แน่นอนค่ะว่าแบบ
ไม่รู้แน่นอน
ซั่วข้าวปุ้นอะไรเงี้ยไม่รู้
ไม่รู้เลย
รู้แต่ส้มตำไทยส้มตำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ผัดไทย
ผัดไทย แต่ว่าถ้าเกาหลีที่มีเมียเป็นคนไทยก็จะรู้จัก advance ขึ้นของปลาร้า <laughs> แกงหน่อไม้
โอ้ทำไม ทำไม
แกงหน่อไม้โอป้ายังกินไม่ได้นะทุกคน
นี่เพื่อนเพื่อนพี่จินอยู่เมืองไทยใช่ไหมเขา อยู่เมืองไทย10 ปีกว่าใช่ไหม เขาไม่กินเลย
ไม่กินแกงหน่อไม้เลย
ใช่
ยอมแพ้เลยใช่ไหม
อืม
<laughs> จะเล่าให้ฟังนะคะทุกคน พี่จินนะคะ sensitive กับแกงหน่อไม้มากตอนที่ไปต่างจังหวัดกำลังนอนอยู่นะคะแล้วที่บ้านมีงานบุญแล้วทีเนี้ยนอนอยู่ <laughs> เขากำลังทำแกงหน่อไม้ใช่ไหม แล้วเขาก็เลยยกอาหารเข้ามาให้กิน <laughs> โอป้ารีบลุกขึ้นแต่นางจะเก็บอาการนะเวลามีผู้ใหญ่หรืออะไรเงี้ยนางจะไม่พูดว่าแบบเฮ้ยเหม็นเหม็นอะไรเงี้ยไม่ใช่นางจะแบบนางลุกขึ้นตื่นขึ้นมาแล้วนางก็แบบเดินออกจากบ้านเลย <laughs> เดินออกจากบ้านโดยที่ไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
ตอน
แม่
ตอนเงียบเงียบ
เดินเงียบๆแม่ก็เลยบอกว่าสงสัยมันเหม็นแกงหน่อไม้แน่ๆเลย <laughs> แม่ของอลิสรู้อ่ะบอกว่า สงสัยมันเหม็นแกงหน่อไม้เพราะว่าเคยบอกแม่ไงว่าพี่จินอ่ะกินแกงหน่อไม้ไม่ได้พี่จินเหม็นแต่ทีเนี้ยคนผู้ใหญ่เขาก็ทำเนาะเราก็ไม่รู้ไง ว่าเขาทำกับข้าวอะไรบ้างแต่ละวันแต่วันนั้นบังเอิญเป็นแกงหน่อไม้ส้ม <laughs> กลิ่นทะลุทะลวงมากโอป้ารีบเดินออกจากบ้าน <laughs> ไปนั่งอยู่หน้าบ้านไม่ได้นั่งอยู่หน้าบ้านไปนั่งบ้านคนอื่นบ้านตรงข้ามอ่ะ <laughs> ทนไม่ไหวหรอ
อืม
ยอมแพ้ใช่ไหม
อืม
แต่ว่านี่ปลาร้าก็เริ่ม advance ได้แล้วนะเนี่ยโอป้าน่ะส้มตำอ่ะนี่ก็เริ่มกินได้แบบโอเคแล้วนะเมื่อก่อนกินไม่ได้เลยนะปลาร้า เมื่อกี้กล้องใหญ่แบตหมด <laughs> ต่อไปก็จะเป็นเสียงแบบว่าไม่ค่อยมีไมค์แล้วนะ <laughs> กินได้แบบเยอะมากโอ้ยชอบอ่ะ อันนี้อะไรเพิ่งทำครั้งแรกเลยนะป้า
อ๋อเหรอ
ใช่ซั่วข้าวปุ้นอ่ะเพิ่งทำครั้งแรกเลย
ไป ปอดร้านอาหารไทยสิ
โอ้โห ฝีมือดีขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไรเนี่ยจะกดตลอด ตาลูกค้า แน่นอนแน่นอน
ด่าลูกค้า
ตั้งอะไร อย่างเงี้ย
ไม่ใช่เวลาลิศอะวีนน่ะก็คือวีนโอป้าเท่านั้น
จริงเหรอทำไมทำพูดแบบนี้
<laughs> เวลาวีนเวลาเหวี่ยงอะไรเงี้ยอลิสก็จะวีนใส่แค่โอป้าเท่านั้นกับคนอื่นก็ไม่ได้วีน เข้าใจไหม
จริงเหรอ
กับเพื่อนเราก็ไม่วีนแต่ว่ากับคนที่ไม่รู้จักใช่ไหม
อืม
แล้วแบบอยู่ดีๆมาด่าเราอย่างเงี้ยเราสู้ไง <laughs> เข้าใจไหม <laughs> เราเกิดมาเป็นนักสู้ <laughs> เราไม่ด่าใครก่อน <laughs> แต่ว่าเวลาใครมาด่าเราอะเราสู้ <laughs> อันนี้พ่อสอนมา
ใช่
<laughs> โอเคไหมคะ
โอเค
<laughs> เอาจริงคือใครที่ติดตามอลิสมานานแล้วจะรู้ว่าจริงๆอลิสไม่ได้เป็นคนทำกับข้าวเก่งนะคะแต่ว่าอลิสเพิ่งมาทำกับข้าวช่วงที่แบบช่วงโควิดอะตั้งแต่โควิด season แรก season หนึ่ง
ใช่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 
อลิสก็เริ่มฝึกทำกับข้าวเราก็ไม่อยากออกไปข้างนอกมากอย่างเงี้ยใช่ไหมมันมีช่วงที่แบบเขาไม่ให้ออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยเราก็ฝึกทำกับข้าวพอทำไปทำมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ทำได้นี่หว่าสำหรับใครที่ทำกับข้าวไม่เป็นแต่คิดจะทำนะไม่ต้องกลัวทำไปเลยแต่โชคดีที่ว่าอลิสเป็นคนที่ชิมอาหารเก่งจะชิมอาหารแล้วรสชาติแบบเราจะรู้เพราะเราไปกินร้านอาหารเยอะมากรสชาตินี้อร่อยไม่อร่อยอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่เราจะทำกับข้าวไม่เก่งแต่เราก็ฝึกจนทุกวันนี้ก็ทำได้แล้วเนาะ
ทำได้ทำได้
ทำเก่งแล้วอะ ทุกเช้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเมนูนู่นนี่นั่นทำให้โอป้ากินซึ่งโอป้าก็คือกินหมดตลอดใช่ไหม
อืม
<laughs>
<laughs> ชอบไหม
แซ่บมาก
<laughs>
แซ่บเวอร์
ที่เกาหลีอันนี้ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีเหรอ
อันนี้ เนี่ยนี่เล็กๆใช่ไหม เกาหลีนี่ใหญ่แบบนี้
สีนี้เหรอ
สีไม่ใช่สีขาว
อ๋ออันนั้นที่เรียกหัวไชเท้า
หัวไชเท้าอืมหัวไชเท้าเหรอ
ทำไมอ่ะ
หัว เช็ด เท้า
หัวไชเท้าไม่ใช่หัวเช็ดเท้า
อ่ะโหหัวไชเท้า หัวไช Can use the foot หัวไชเท้า
หัวไชเท้า
<laughs> โอเคโอเคโอเคอันนี้พูดเล่นพูดเล่น
โอเคค่ะแล้วก็กินเกือบจะหมด <laughs> แต่ว่าไม่ไหวแล้วอิ่มแต่ว่าไก่โอป้าก็ฟาดเรียบเลยนะคะ2ชิ้น
อิ่ม
รสชาติเป็นยังไงคะผ่านไหม
รสชาติพัน
ผ่านเย
อืม้ผม
โอป้าเริ่มเก่งแล้ว
เวลาอะไรนี่ทำอาหารใช่ไหม คิดว่าเหม็นแต่ว่าอร่อย ตอนนี้ก็โอเคกินปลาร้าได้
ทำอาหารเหม็นแต่อร่อยอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
อ๋อ <laughs> งง
เวลากินอร่อย
อ๋อเวลากินก็คือแซ่บ
อืมเหมือนทุเรียนไง
เหม็น อ๋อเหมือนทุเรียนโอ้ว่าเราก็อยากกินทุเรียนอยู่นะเราอ่ะ
เวลานี่ต้มใช่ไหมเหม็นมากใช่ไหมแต่เวลากินแซ่บแซ่บ
โอเค รอบนี้ก็ถือว่าโอป้าเก่งขึ้นนะคะในอาหารอีสานนะคะเป็นเมนูที่โอ้บางคนเขาก็กินไม่ได้นะโอป้า
คนไทยเหรอ
ใช่บางคนเขาก็ไม่กิน
คนไทยก็ต้องกินไง
ไม่ได้กินทุกคน
จริงเหรอ
ใครจะกินทุกคนเหมือนเกาหลีกินปลาร้าเกาหลีทุกคนไหมมันไม่กินทุกคนหรอกบางคนอ่ะใช่ไหม นั่นแหละบางคนก็ บางคนก็ไม่กินน้ำปลาบางคนก็ไม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าบางคน
เก่งกว่า
เก่งกว่า โอเค คลิปนี้นะคะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
AJ Family.